เฮ้ย โอ้ยเยอะจัด
เดี๋ยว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  ปาประทัดแล้วพี่ปาประทัดแล้วพี่
โอเคที่สุดท้าย ไม่ใช่ที่สุดท้ายดิ
สองที่
ไปตรงใกล้ก่อน ไป
รับทราบเชิญครับ โอ้โหแลดูทรงพลังเหลือเกินเนี่ยเฮ้ย
ใคร พวกเราเหรอ
เออ
ครับคน โอ้โห
หยุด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 ดวนดวน มันมีตัวเขียว
He's got a friend.
เรียบร้อยแล้ว
เอาละ
เอารถมาแอบไว้หลังหลังเขา
I only have one left.
อืม ดูมีแบบแผน
ไป
โอ้โห เพิ่งจะปา นี่ปาไปไหน รอแป๊บดิ
อยู่ข้างหลังผมเลย
โอเค น่าจะเหลือแต่ข้างในแล้วนะ
โอ้โห เรานี่ดูมีแผนนะ อยู่ห้องไหนวะ
There's a few stragglers around.
เฮ้ย เพื่อนเรามันเข้าไปตีว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันระเบิดใส่นะ บาดเจ็บนะ
เฮ้ยมามาเข้ามา
ตึ๊บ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 
มันหนีทันด้วยอ่ะ เฮ้ย หลบหลบ เฮ้ย
ข้างบ้านข้างบ้านตอนนี้รีบทำลายเสา
ล้มล้มล้ม
Have to slow down.
อ่าเดี๋ยวผมทำลายไอ้ ใจนะ เดี๋ยวเข้าไปจะปาระเบิดไฟอยู่ เรียบร้อย
แตก
Yes?
เอ๊ะมาเพื่อน
จุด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 ไม่ทันแล้ว
อื ม
No more of that.
โอ้โหไปข้างหลัง
หลังเข้าเหรอ
หลังเข้า
Everywhere.
โหหลังเข้า ผมดูหลังให้ ไป
อืม
Sorry, buddy, little busy. Congrats, you're still alive.
เอ๊ะ
ข้างในเคลียร์ยัง
zombie มาตัวหนึ่ง
มีคนตายว่ะ
สองตัวแล้ว
มีคนตายอยู่สามคน อ๋อ ภารกิจช่วยเหลือเหรอ
สาม
ฮะ
มันคือภารกิจช่วยเหลือ แต่เรามาช้าไปมันตายกันหมดละ
ข้างๆครับแดงแดงแดงล้วนแดงล้วนเยอะมาก สิบตัวอัพสิบตัวอัพ
คุณพระ
I'm not sure how much longer I can work with these idiots.
We should be fighting zombies, not each other.
โอ้โหอีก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 
หลังบ้านผีตายหลังบ้านผีเละอะ มีพวกตาไม่แดงสองลมมาด้วยอ้อมหลัง เอ้า
So
จะตีทำไมโอ้โหทีเดียวก็ตายแหละ เอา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  นี่ไงหลาลมเหรอดื้อดื้อแดง
แล้วก็ยังไม่เจอ เฮ้ยแต่ quest มันยังไม่หายว่าเคลียร์คืออะไร
Inspect
ก็ที่ยังไม่ได้สำรวจ
ตรวจศพ ตรวจร่างกายของมันนะครับ ถึงร่องรอย
ที่ยังไม่ได้สำรวจศพ ถามจริงไอ้พวกนี้ตายด้วยฝีมือ zombie
สำรวจไปแล้วนะน่าทำไม
แฮกช็อป
I don't see anything useful in here.
อ๋อมีโน้ตอยู่ต้องเอาโน้ตออกมา
Hmm.
มันบอกว่า
ไอ้พวกนี้สาเหตุการตายคือโดนธนูยิงนะไม่ได้โดน
เหมือนจะเป็นฝีมือคน
zombie กัด
ใช่ใช่ โดนธนูยิง Search the red farm for the person who killed
There's a big pack of dead guys coming our way, but we're ready for them.
Hackjock Red Farm อยู่ไหนอะ
นี่ไง ไปไหม
อ่ะไป Red Farm ไปดีไป
ไป ทำไหนๆก็ทำภารกิจมาถึงขนาดนี้แล้ว
นั่น ถ้าไปรักษาคนเจ็บไปเลยก็ดี โอ้โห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  โอ้ย โอ้โห
Score one for me.
โอ้
ไม่คุยกับ ใคร
Over there. Friend or foe?
นี่ไง
ผมดูรอบรถให้รอบบ้าน
เป็นมิตรหรือศัตรูพวกนี้ ที่คุยกับมันที่เคลียร์กับมันที่
เอ่อ สามหัวข้อ may become hostage หมดเลย
Become hostile แปลว่ามันจะกลายเป็นอริกับเรา
ก็จะ
We try to be friendly, but you just can't be bothered.
มีอันเดียวคือถ้าเราจะเป็น
Whatever. We're out of here.
เรา จะญาติดีกับมันได้เราต้องรีคูดมัน สรุปว่าไงครับทุกคน
สรุปว่าไอ้สามคนที่อยู่ในนั้นน่ะมันเป็นพวก
อ้าว จูดี้หาย
ที่ในร้านปืน
คือสรุปจูดี้เป็นคนหัวรุนแรงหรืออีนี่เป็นคนหัวรุนแรงวะ อ๋อแต่ถ้าเกิดจดหมายมาอยู่ที่คนตายใช่ไหม
โน้ตนี่ โน้ตนี่เป็นของคนตาย
แต่ว่าสามคนนั้น
I can appreciate that.
สามคนนั้นเป็นหัวรุนแรง
สามคนนั้นน่ะเป็นพวกหัวรุนแรงจูดี้เนี่ยเป็นจูดี้เนี่ยเป็นไอ้นี่เป็นคนปกป้องตัวเอง
ก็เอาจูดี้ไป
No.
โอเค
ง่วงแล้ว
Hmm.
One more of these damn things and the town will be safe.
โอ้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 
เราไปตีนั่นก่อนตีทีนึงแล้วเดี๋ยว zombie มันจะมา เกียร์เตรียมปลาประทัดตรงนี้ นี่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 
ผมมีน้ำหอม zombie อโรมา
This is it, the last one.
พี่
โอเค ออกปลา
ไปนะ ไปเนี่ยมาแล้ว
มันไม่
เฮ้ยมันมันไม่ไป
เฮ้ยมันไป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  มันหอมมันหอมโอ้โหมันยืนแล้วมันยืนเอ๋อด้วย
เออ ปาประทัดไปด้วยอะ
ไอ้ zombie อโรมาเนี่ยมันไม่ค่อยอยู่กับที่นะ
Almost out of that.
มาแล้วมาแล้วออกมาจากบ้านแล้ว
I should reload.
ผมไปดูหลังบ้านให้
เอาในบ้านเลยป่ะ
ไปบวก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไอตัวเขียวมีไหมเนี่ย
บ้านเออตัวเขียวมีเปล่า
หัวใจอยู่นั่นโอเคผมปาน้ำหอมไปนู่นเลยนะโอเคผมปาน้ำหอมเข้าไปในหัวใจนะ
เดี๋ยวผมจะพยายามเข้าจากหลังบ้านนะ
เออ นู่นละปลาไปที่หัวใจเลย
โหนี่หลังบ้านเต็มเลยเนี่ย
Well, that was nice.
โอเค ใครมีอะไรก็ระดมยิงเข้าไป ระดมปลาเข้าไป ที่หัวใจอะอุ้ย เรา
มีระเบิดมีระเบิดขอป้าหน่อย
ระวังหลัง ระวังหลัง มาอีก มาอีก
ไปน้ำหอมไปปิ้ว
อุ้ย
เรียบร้อยไหม
มันไม่ยอมพัง
เรียบร้อย
ไปเคลียร์ตัวที่เหลือนอกบ้าน
ร้อย จ้า
พักเฮอร์เดซอยบัคฮาร์ดเดทอย มาเดี๋ยวพี่ไปเอาของให้ ปืนพกอีกแล้ว
ใช่
แต่อันนี้เดี๋ยวพี่ขอไว้ใช้แล้วกัน มันต้องออกมาช่วยเรายิงบี้ ไม่เหลือก็ได้
เนี่ยตีแล้วล้ม ไม้เบสบอลเนี่ยตีตูมเดียวล้ม
แล้วก็สับไง
คุยกับออตเตอร์
ถืออีโต้ชนะออตเตอร์
ว่าพวกเขาต้องการอะไร
เพื่อนมันหาย
Good to hear.
โอเค เพื่อนมันหายไป
ตามหาเออร์เนโซที่เลดฟาร์มเฮาส์
ที่นี่แล้ว
Anyone alive in here?
มีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า
Hey,
นี่รถตู้ คันนี้ก็เก็บของได้แปลก
come here, will you?
แต่พอแล้ว
We should set up an outpost here.
คุยกับเออร์เนสโต
Hey, come over for a sec.
I definitely heard something.
คุยกับเออร์เนสเตอร์อีกต่อ
Yep, those deadheads brought friends.
เออ
Hope they don't try to get inside.
มันเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย
zombie อยู่ข้างใน
ต้องไปคุยอีกแล้วมันเดินไปไหนล่ะ
zombie ยังไม่เคลียร์พี่
อ๋อโอเค อ้าวบอนตี้ โอเค ต้องพามันกลับไปหาเพื่อนมั้ยเนี่ย เอาแล้วมันไปไหนกันเนี่ย
zombie เข้ามาอีกแล้ว
Hey, how's it going?
ไหนอะขวด
Pick a bottle of Sandbox ดับเบิลเนสโต
มัน drop ขวดไว้ไหนพี่
ต้องหาในบ้านนี้เหรอ
นี่ไง
เอ๊ะเอ๊ะ
I definitely heard something.
Zeds outside are getting ready to rush us.
Use your button to send block to sneak past the incoming zombie escort Ernesto back พี่เขาบอกว่าให้
เฮ้ย
ใช้ไอ้ขวดนั้นน่ะ
Deadhead on the way.
เฮ้ย ตอน นี้แบบ
Work now.
เขาบอกว่าให้ใช้ขวดนั้นในการ sneak ผ่านในตัวพวกนี้ไป แต่เอเนโซตายนะ
ให้พี่ใช้เหรอ
ใช่ต้องใช้
ใช้แล้วนี่ไง มันก็ยังกัดกูอยู่ดี
ใช้ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วแหละมันมันมาเยอะ
There's a screamer, all set to call his little friends.
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยเยอะจัด
ปาประทัดแล้วพี่ปาประทัดแล้วพี่
เฮ้ยเร็วเร็วขึ้นรถขึ้นรถ
Run.
แล้วอีนั่นอยู่ไหน Screamer ก็มา เร็วเร็วขึ้นรถเกียร์ ขึ้น โอ้โหไม่มีประทัดนี่ตายห่า
มันบอกว่าให้เราใช้เพื่อเพื่อเราจะได้ลักลอบออกไปจากที่นี่ได้พี่
มันไม่ลักลอบนะมันล่อเลยนะเมื่อกี้
มีออร่าแดงๆขึ้นด้วย
ไปคุยกันดีกว่าเดี๋ยวมันตาย
Take care of yourself, okay?
Gracias. Muchísimas gracias.
Wrap up by talking Ernesto คุยกับเออร์เนสโตอีกทีนึง ปิด ประตูยุงเข้า
Okay then.
เอาแรกกัน
แล้วแต่เลยพี่ อ่ะตัดสินใจไป
Take care.
เอาให้ทำอะไรต่อ จบแล้วเหรอ?